ไวยากรณ์ภาษาจีนพื้นฐานง่ายๆ คำคุณศัพท์ตามด้วยคำนาม คำคุณศัพท์ในภาษาจีนพูดว่าฉิงหลงฉือ คำนามภาษาจีนพูดว่าหมิงฉือ คำคุณศัพท์ก็คือคำที่ไว้ใช้อธิบายหรือขยายคำนาม ส่วนคำนามก็คือชื่อเรียกสัตว์สิ่งของต่างๆ มาดูการเปรียบเทียบไวยากรณ์จีนกับไวยากรณ์ไทยนะครับ ไวยากรณ์จีนคำคุณศัพท์จะต้องมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยคำนาม ส่วนไวยากรณ์ไทยคำนามต้องมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยคำคุณศัพท์ คำนี้อ่านว่าเหลียงสวย เหลียงสวย แปลว่าน้ำเย็น อักษรจีนตัวแรกอ่านว่าเหลียง แปลว่าเย็น อักษรจีนตัวที่สองอ่านว่าสวย สวย แปลว่าน้ำ จะเห็นว่าของจีนและของไทยสลับตำแหน่งกันนะครับ ของจีนคำคุณศัพท์ แล้วก็ตามด้วยคำนาม ของไทยคำนาม แล้วค่อยตามด้วยคำคุณศัพท์ ไปดูคำต่อไปนะครับ คำนี้อ่านว่าเหมยห女อักษรตัวแรกเหมยแปลว่าสวย อักษรตัวที่สองหนูหนูถ้าเราแปลตรงตามความหมายของตัวอักษร ก็จะแปลว่าสวยผู้หญิง แต่ในหลักของภาษาไทยก็ต้องแปลว่าผู้หญิงสวย ไปดูคำต่อไปนะครับ 好人好人อักษรจีนตัวแรกอ่านว่า how how แปลว่าดี อักษรจีนตัวที่สองอ่านว่าเหรินเหรินแปลว่าคน ถ้าแปลตรงตัวตามความหมายของอักษรจีนก็จะแปลว่า ดี คน แต่ในหลักภาษาไทยก็จะแปลว่า คนดี มาดูคำต่อไปนะครับ新学生新学生อักษรตัวแรกชินชินแปลว่าใหม่ อักษรสองตัวหลัง学生แปลว่านักเรียน ถ้าแปลตรงตัวตามอักษรภาษาจีน ก็จะแปลว่าใหม่นักเรียน แต่ถ้าแปลในหลักของภาษาไทยก็จะแปลว่านักเรียนใหม่ มาดูคำต่อไปนะครับ ป๋ายฟ่า ป๋ายฝ้า อักษรจีนตัวแรก ป๋าย แปลว่าขาวหรือสีขาว อักษรจีนตัวที่สอง ฝ้า ฝ้า แปลว่าผม ถ้าแปลตามตัวอักษรจีนก็จะแปลว่าขาวผม แต่ถ้าแปลตามหลักภาษาไทยก็ต้องแปลว่าผมขาว มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไวยากรณ์ภาษาจีน คำคุณศัพท์ แล้วค่อยตามด้วยคำนาม ส่วนไวยากรณ์ไทย คำนามแล้วค่อยตามด้วยคำคุณศัพท์